สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่กาญจน์จะมาแนะนำวิธีทอดมันใส่ไข่แดงเค็มลงไปในทอดมันนะคะทำยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็หั่นซอยถั่วฝักยาวนะ สัก 4-5 ฝักนะคะ ซอยเล็กๆนะคะ พี่กาญจน์มีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เมนูนี้ง่ายๆแต่น่าทานค่ะเพื่อนๆ มีไข่แดงเค็มอยู่ข้างในด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ได้แล้วล่ะค่ะ ครึ่งถ้วยนะคะ เตรียมพักเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ซอยใบมะกรูดนะคะ เล็กๆเล็กๆนะคะ สัก 4-5 ใบค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นทอดมันที่เขาขายตามท้องตลาดสำเร็จรูปแล้วนะคะ แต่เราเอามาปรุงใหม่ค่ะ เราได้แล้ว สัก 4-5 ใบซอยเสร็จแล้วก็เอาแป้ง ทอดมันที่ปรุงสำเร็จแล้วเนี่ยใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็ปรุงด้วยใส่เพิ่มก็คือใส่ถั่วฝักยาวที่เราซอยไว้เมื่อครู่นะคะ ลงไปคลุกนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดซอยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ทอดมันเนี่ยที่เขาขายทำท้องตลาดเนี่ยเขาจะใส่พริกแกงมาแล้วนะคะ เราไม่ต้องใส่เพิ่มก็ได้ค่ะ วันนี้พี่กาญจน์ซื้อทอดมันที่เขาปรุงสำเร็จแล้วเจ้าประจำนะคะ เกรด A นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไข่แดงเค็มลงปั้นได้เลยค่ะ หยิบนะคะ ไข่แดงเค็มมา1ลูกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปั้นนะค่ะ เอาทอดมันลงปั้นนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จัดเป็นลูกใหญ่สักหน่อย เวลาทอดจะได้พองๆนี่ค่ะเนี่ยค่ะทำแบบนี้นะคะ จนครบ5ลูกนะคะ พี่กาญจน์ก็เอากระทะตั้งไฟนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ เมนูง่ายๆแต่น่าทานนะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่น้ำมันลงไปให้ท่วมนะคะ ให้สักเยอะหน่อยนะคะ เวลาเราทอดจะได้ทอดง่ายๆค่ะ เพราะว่า ไข่เค็มของเราลูกใหญ่ เรารอให้น้ำมันร้อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพอน้ำมันร้อนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาทอดมันที่เรา ห่อไข่เค็มที่เราห่อในทอดมันลงทอดได้เลยค่ะ ค่อยๆทอดนะคะ ห่อทีละลูกละลูกแล้วก็ทอดได้เลยค่ะ อันนี้จะใช้เป็นไฟปานกลางนะคะ เพราะว่าทอดมันลูกใหญ่ พอเราทอดสักประมาณ1นาทีผ่านไปแล้วก็ค่อยๆกลับนะคะเพื่อนๆค่อยๆตะล่อมตะล่อมนะคะ แล้วก็พลิกไปพลิกมานะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ต้องใจเย็นๆนิดนึง เพื่อที่ไข่แดงเค็มข้างในของเราก็ สุกไปด้วยนะคะแล้วก็ตัวทอดมันก็สุกด้วยเพราะว่าลูกใหญ่ เนี่ยค่ะค่อยๆกลับไปกลับมานะคะ เขาจะได้สุกทั่วกัน วันนี้พี่การจะใช้เป็นน้ำจิ้มสำเร็จรูปนะคะของแม่ประนอมน้ำจิ้มไก่ค่ะแล้วเราก็ จะเติมด้วย แตงกวาซอย สักนิดสักหน่อยสักประมาณ1ลูกนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะทำน้ำจิ้มเองก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยค่ะมีน้ำจิ้มยี่ห้อไหนก็ใส่ได้เลยค่ะ นะคะแล้วก็ค่อยๆพลิกไปพลิกไปนะคะ กลับให้เขาสุกทั่วกันค่ะเพื่อนๆนี่ใกล้จะสุกแล้วนะคะ เห็นไหมคะน่าทานไหมคะ พอสุกได้ที่เราก็ตักออกให้สะเด็ดน้ำมันนะคะแล้วก็รอให้เขาเย็นก่อนแล้วค่อยผ่านะคะเพื่อนๆ ถ้าผ่าตอนนี้ก็จะร้อนนะคะ เราก็เอา เมื่อเย็นแล้วนะคะเราก็ผ่าใช้มีดผ่าเลยค่ะค่อยๆผ่านะคะค่อยๆผ่าหั่นออกมานะคะแล้วก็ใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เห็นไหมคะน่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ หนึ่งลูกก็ทานอิ่มเลยค่ะ ได้กับข้าวหนึ่งจานเลยนะคะ เห็นใส่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมคะ น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ทอดมันไข่เค็มของพี่การน่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะไปลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ